สวัสดีครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ นะ สไตล์บ้านๆนะปิดประตูก่อนขัดแตะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราพักกันที่ผมจะอ่านชื่อก่อน Kiri Vari นะครับ อยู่ที่สปันน่านนะครับ แล้วก็จริงๆที่เนี่ยมันจะมีห้องพักหลากหลายนะครับมีทั้งชื่อหลายๆชื่อนะครับรวงข้าวมีนอนเต็นท์มี แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ทิวเขานะครับก็คือเป็นห้องชื่อว่าห้องทิวเขานะครับเข้ามาบรรยากาศเป็นเหมือน log log home นะก็กึ่งๆนะมันจะมีไม้ไผ่มีไม้ มีปูนแบบอะไรเงี้ยมีหวาย นะครับเออบอกก่อนเลยนะ ที่นี่นะครับไม่มีแอร์ นะครับถ้าเกิดใครติดแอร์ ก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะอาจจะไม่ไม่สะดวกนักนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับของสปันแล้วก็เป็นลมธรรมชาติจริงๆนะครับเขามีเพียงแค่พัดลมให้ นะครับดูวินเทจไหม ตอนนี้ที่เราเข้ามานะตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับของเดือน ธันวาคมช่วงต้นเดือนธันวาคมนะก็อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับกลางวันกลางคืนเขาบอกว่าก็อาจจะ อาจจะต่ำกว่ายี่สิบนะครับก็แล้วแต่เพราะเนี่ยไม่มีแอร์เดี๋ยวเราพามาดูอันนี้เป็นห้องรับแขกก่อนเลยนะ ห้องรับแขกเลยเหรอ ที่นั่งดูเอาเดี๋ยวเอานี้ก่อนห้องน้ำก่อนมา เดี๋ยวบอกก่อน อ่าพวกเครื่องดื่มนะครับ snack แล้วก็ เครื่องดื่มในตู้เย็นนะครับนี่คิทแคทโค้กอะไรพวกเนี้ย ฟรีหมดนะครับ
คิดตังค์ไปแล้ว
เขาคิดตังค์เขาคิดตังค์ไปแล้ว นะครับมีชากาแฟให้ ห้องน้ำ ดู เป็นไง อ่างอาบน้ำ
ไม่นึกว่าห้องนี้จะมี
ใช่ นะแล้วก็
มีโทรศัพท์ด้วย
ไม่ใช่ อันนี้ฝักบัว ฮัลโหล นะครับอันนี้เป็นฝักบัวนะครับแล้วก็มีอ่าง ล้างหน้า
สไตล์อะไร สไตล์อะไร
ธรรมชาติ
สไตล์อะไร
ลอฟ ไหม
มีนี่ด้วย shower
ปูนเปื่อยดูที่ นี่ที่อาบน้ำนะครับ
ใหญ่มาก
ดูดิ เป็นวากว้างเป็นวาเลยห้องน้ำ นะครับ ตกแต่งสไตล์เออสวยดีนะ พื้น
สไตล์อะไร
ก็ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับ อืมอย่างนี้ระวังนะไม่มี อันนี้ไม่เขาไม่ให้กลับบ้านนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกระจก <laughs> นะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำ นี่เป็นไง สุขภัณฑ์ดูดีนะ
นี่ไงที่เราเจอเมื่อกี้ตอนแรก
ใช่ แต่ว่ามันต้องต้องเดินท่อ ท่อเพราะว่าอันนี้มันเห็นท่อออกด้านหลัง นะครับแล้วก็พื้นเป็นไม้นะครับทุกอย่างวิวตรงนี้เดี๋ยวเราพาดูข้างนอกก่อน ตอนนี้ประมาณโอ้เย็นแล้วนะ สี่โมงนี่อากาศดีเลย แต่ละห้องก็จะ ติดติดกัน นะครับก็จะมองเห็นกันในแต่ละห้อง อันนี้ก็จะเป็นทิวเขานะครับแล้วก็จะมีบางคนก็นอนเต็นท์ นะครับ เนี่ยก็จะเป็นบ้าน แบ่งๆกันไปนะครับก็สวยงาม นะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน กันนิดนึงเขาบอกว่าที่นี่ไม่มียุงนะครับสามารถเปิดประตูไว้ได้นะครับ เพื่อจะ รับความเย็นนะครับ นี่ ปิดม่านบังตาไว้นิดนึง
นี่น่าจะมีไฟเซ็นเซอร์นะตรงบันได
นะครับ อ่า มีไฟเซ็นเซอร์ไหมต้องเปิดหรือเปล่าไม่ต้องเปิด
ไม่เวลามันมืดไง
อ๋อแต่นี่ยังมีแสงอยู่เอออันนี้เขา create ดีนะ โอ้ เออเขามีเซ็นเซอร์หมดเลย
อ๋อ
นะครับ ถามว่าจริงๆแล้ว ถ้ากลางวันอ่ะ กลางวันก็ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะแต่คิดว่าเขาน่าจะให้เปิด เปิดนี้มากกว่า อ๋อมันต้องเปิดหน้าต่างไว้ ไม่งั้นมันร้อน นะครับต้องเปิดระบายอากาศไว้นิดนึงนะครับเตียงนอน ขนาด เอ่อกี่ฟุตเนี่ยห้าได้ไหม
อ่า
ก็ก็มีมุ้ง สวยงามนะครับใครจะซื้อบ้านสไตล์นี้ก็ ก็โอเคนะ
มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
นะครับ สวยงามดีสวยงามนะครับ ราคาไม่ทราบนะครับเพราะว่าทริปนี้ครับเรามากับ อ้าว แกะมาก่อน อีซู มิวเอ็ก ครับ
แต่ไม่เหมาะกับเด็กๆนะ
ใช่ไม่เหมาะกับเด็กเล็ก
ที่ชอบปีนป่าย
อาจจะ ล่วงได้นะครับก็มีเซ็นเซอร์ให้นะ อันนี้หลุดไปแล้ว ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากพักผ่อนสไตล์แนวนี้นะครับก็ มาได้ครับที่สปันนะครับ ก็ ทริปนี้นะครับต้องขอบคุณครับทางอีซูซุนะครับที่ชวนเรามา ได้ลองตัวใหม่นะครับ อีซูซุ Mu X นะครับซึ่งเป็นสีใหม่ด้วยนะครับเอาพูดง่ายๆว่าเป็นสีเป็นสีแบบ น้ำเงินน้ำเงินแล้วกันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบ อีซูซุนะครับก็ไปได้ที่โชว์รูม อีซูซุนะครับไปลองดู แต่วันนี้ผมลองขับมาก็ขับสบายนะ ขับมาจากสนามบินแล้วก็มาที่สปันนะครับคดเคี้ยวไปถนนหมายเลขสามมาด้วยโอ้โหไม่คิดว่า อีซูซุจะช่วงล่างแล้วก็เครื่องก็แรงกันนะเราขับตัว หนึ่งจุดเก้า มานะ ก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ อีซูซุ Mu X ข้างหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามมาได้วันนี้ขออนุญาตซึมซับกับบรรยากาศก่อน สวัสดีครับ